กับสวัสดีครับกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ อ่าหลังจากช่วงเช้ามานะครับเช้าของวันที่ ครับยี่สิบเอ็ดนะครับวันอังคารครับที่ยี่สิบเอ็ดมื้อนี้มาพบมาเจอกันช่วงเช้านะครับตอนนี้ก็ เวลานะครับหนึ่งโมงกว่าๆใกล้จะสองโมงเช้าแล้วนะครับมาพบมาเจอกับแอดวิไล ครับในคลิปนี้คือแอดวิไลเกินไว้นะครับคุณพ่อคุณแม่ หลังจากปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับ ล็อกสายพออไปแล้วนะครับแอดวิไลได้เกินในคลิปนั้นไว้ ว่าจะเอาตัวเลขแนวทางนะครับสายผู้กองนะครับ คุณพ่อเซียนสีเทพได้ส่งมาให้นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อเซียนสีเทพนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทาง นะครับมาให้แอดวิไล นะครับนำเสนอฝากตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน อาเขามาเบิงมาชมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนำเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่เขามาติดตามใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับเรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นเรื่องสำคัญ อ่าถ้าคุณพ่อคุณแม่บอกกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับเวลาทางช่อง อัปเดตคลิปใหม่ๆลงคุณพ่อคุณแม่จะพลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับอาจังใดกะ แอดวิไลขอกราบขอบบุญขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ ที่เป็นกำลังแรงใจมาตลอดนะครับ บ่มีสิ่งใดตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ นอกจากหาคลิปตัวเลขแนวทางนะครับ สำนักที่ว่าเด็ดสำนักที่ว่าดัง เก่าแน่ไม่แน่ค่าเข้ากันไปนะครับเฮามาเข้าสอบสำนักใดเฮากัจังตามนะครับบ่มักกะปล่อยผ่านอ่าน้องออสการ์ไปโรงเรียนสวัสดีครับหนาวบ่
ครับ
อ่าน้องออสการ์ไปโรงเรียนนะครับตอนนี้ กินข้าวแล้ว อ่าน้องผู้ผานะครับตอนนี้น้องผู้ผายัง กินข้าวอยู่นะครับอ่าน้องผู้ผายังกินข้าวอยู่ อ่าน้องผู้ผาสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
ครับ
สวัสดีสวยๆครับ
ครับ
กินข้าวกับอะไร
กับแคบหมูครับ
กับแคบหมูเอา งวดนี้ไม่ฝันบอกไม่ได้ฝันฝันได้เลขบอก ฝันไป
ยังครับ
ฮะ
ยังครับ
ยังว่าฝัน
ครับ
ครับเอาน้องผู้ผาเพิ่นกินข้าวกำลังจะไปโรงเรียนนะครับ วันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมาพบมาเจอกันเช้านี้ นะครับ อาจังใดนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่ แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกาเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ สายผอนะครับ คลิปนี้จะเป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับคุณพ่อว่าสายผอนะครับได้ชุดล่างมาก่อนนะครับอาจังใดเข้าเข้าไปติดตามตัวเลขแนวทางพร้อมกัน นะครับ อ่ะเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ เตรียมสมุดปากกาเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ สายผู้กองนะครับ คุณพ่อเซียนสีเทพส่งมาให้นะครับอ่ะขอกราบขอบคุณขอบคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูง นะครับ ที่ ส่งตัวเลขเลขแนวทางนะครับมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่กัน สายผู้กองนะครับ นะครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่างอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับบน ล่างอย่างเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่คงจะเตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวยัดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับของสายผู้กองนะครับ มาเบิ่งกัน อ่าเฮามาเบิ่งเด็กวิ่งกันก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่วิ่ง วิ่ง หกเม็ดเดียวนะครับหกเม็ดเดียว หกเม็ดเดียว อ่ะครับจับคู่ครับเอามาเบิ่งสุดจับคู่มีแค่สามคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่สามคู่แค่นั้นนะครับคือ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ ครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลย นะครับนี่คือสายผู้กองได้เร็วไปเร็วนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับที่ส่งมาให้นะครับอันนี้ก็เป็นของ เลขมีที่มานะครับของสายผู้กอง นะครับคุณพ่อเซียนสีเทพได้ส่งมาให้นะครับมือนี้ ลงให้วันที่ครับเสาร์ของวันที่ยี่สิบเอ็ด ลงให้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ด ครับฝากแชร์ไปเด้อครับคุณพ่อคุณแม่แต่ละคลิปนะครับ ให้กำลังแรงใจ พ่อสีเทพนำนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทาง มาให้แอดวิไลนำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันได้ชมกันมักชอบเข้ากันจังตาม ครับบ่มักปล่อยผ่านนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักอาสายผู้กองนี่ก็ถือว่าการันตีได้คือกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ ถือว่าการันตีได้คือกันนะครับ อาจังใดเฮาก็มาติดตามกัน ต่อ ล่างอย่างเดียวนะครับวิ่งหกเม็ดเดียวสายวิ่งนะครับ ไอ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับมักชอบอยู่แล้วนะครับหกอ่าหกหยังนะครับหาตัวเด็ดๆมาจับใส่ แต่ว่าสายผู้กองจับมานะครับคือหกหนึ่ง หกสาม หกสี่ สามชุดนะครับเน้นๆกันเลยอ่าจังใดกะ มักหกหนึ่งจัดไปหกสามจัดไปหกสี่จัดไปหรือว่ามักทั้งสามคู่สามารถจัดเลยนะครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน อาขอกราบขอบคุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งเด้อครับช่วงนี้นะครับดูแลสุขภาพให้ดี นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวลมเดี๋ยวหนาว ช่วงสายๆมากกับมีแดด ช่วงกลางวันก็จะคงจะอบอุ่นแน่นะครับแต่ว่าสำหรับแอดวิไลนะครับมักอากาศช่วงหน้าหนาวนะครับ ทำให้สดชื่นดีนะครับอาจารย์ใดก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งที่ติดตามนะครับ เอฟ ซี ใหม่นะครับที่เขามาติดตามมาอย่าลืมเด้อครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คุณพ่อคุณแม่จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน ครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับคุณพ่อคุณแม่จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับ อาสำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปขอตัวไปกินข้าวเช้า อ่าเดี๋ยวจังได้จะมาพบเจอกันช่วง อ่าสายๆเที่ยงๆอีกรอบหนึ่งนะครับฝากแชร์ในเด้อคุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ไปนะครับ อายุดีมีแห้งทุกทุกท่านนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ